ราบสวัสดีเพื่อนพ้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับจู้อยู่กับพี่ฟูอีกแล้วแล้วประจำทุกวันอาทิตย์เราก็หาเกมบ้าบอคอแตกมาเล่นกันอีกแล้วนะครับซึ่งเกมในวันนี้ก็คือเกมเอ่อ Murder Mafia ไม่รู้เป็นยังไงไปเล่นกันเลยนะครับแกจะไปไหนยังไงเลยตาแกไอ้จ้าจ้า ไม่มีอะไรครับท่านพอดีผมมาตัดหญ้าไม่มีก็บ้าแล้วจ้ะ แล้วจ้า อ้าวจ้าไม่มีอะไรครับพอดีผมเดินเล่น เดินเล่นก็บ้าแล้วไอ้ผีเฮ้ยนี่แหละมา เป็นพ่อค้ามาเฟีย เฮ้ย มีวิญญาณด้วยเหรอ แก สิงแม่งเลยเอ้าสิงด้วย ไอ้สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เออมีส่งจุ๊บให้เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอีเจ๊เปล่าค่ะพอดีแบบจะจะเจ๊ไอ้เฮ้ยอีเจ๊ทำอะไร ฮะ เฮ้ยอีเจ๊ มึงทำอะไรนะฮะ จะล้วงไอ้ จะล้วงกระเป๋าฉันอย่างไรเด้อในกระเป๋าฉันมีมีมีของดีนะจะบอกให้มีประหลัดขิกเอาล่ะคะอยากเห็นจังเลยไม่ เฮ้ยจะแบบอีนี่ดิ มึงก็ล้วงบ่อยเหลือเกินนะ เฮ้ยแบบมึง ยังไง เฮ้ยไอ้แบบทำอะไรอีเจ๊บริการจับตัวมันไปซะเอามันไปตอกสดๆนี่ไงเฮ้ยเกมเกมบ้านอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหการจะเป็นหัวหน้าแก๊งนั้น เฮ้ยมึงทำอะไร เอามันออกไป เอามันไปจับไปต่อสดๆโยนใส่คุกไปเลยไอ้ผีคิดจะมาฆ่าหัวหน้าแก๊งมาเฟียหัวฟู่อย่างนั้นเดี๋ยวโอ้โหมึงเอามีดมาแทงกูเลยไหมไอ้นี่ ไอ้หนุ่มมาทำอะไรโอ้พอดีผมมาเดินเล่นครับนาย แล้วมือมึงถืออะไรโอ้พอดีเอามีดมาตัดเค้กโอ้โหมีดตัดเค้ก ทำอะไร ทำอะไร เอามีดมาตัดเค้กอย่างกับหน้ามันไป นี่ไงฮะ ขังคุกไปปะโทเอามีดมาตัดเค้กโอ้โหบ่อย บัดนี้บ่อยมันทำอะไรอ๋อพอดีผมเอาเบียร์ไปเสิร์ฟครับนายนะ เฮ้ยจะบ่อยมึงทำอะไรเนี่ยอ๋อพอดีผมจะเซ็ตผมสักหน่อยนะครับคุณชายเฮ้ยมึงทำอะไรจะขวดปลาเหรอจับมันไป ไม่นาย ผมแค่จะเสยผมอ๋อ ฮะแกคิดผิดซะแล้วที่จะมายุ่งกับ ตำรวจ ตำรวจทำอะไรตำรวจอ๋อพอดีผมมาตรวจลาดตระเวนครับแปลกๆนะ เฮ้ยจะแบบเออ ย่องย่องเฮ้ยตำรวจทำอะไรอะเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีทางอื่นให้เดินเหรอตำรวจครับเฮ้ยอย่าแบบนี่ไง จับตำรวจไป เออ โยนมาไปนี่ตายอีกคนหนึ่ง เหลือสองคนละเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำอะไรคุณตำรวจเปล่าไม่ได้ทำอะไร ผมเป็นหัวหน้าแก๊งเลยนะเฮ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรสบายสบายครับนายท่าน เฮ้ยอย่าแบบนี่ไงเต็มหน้าเต็มตายังหางอะไรฮะไป โดน โดนตอกหืมไอ้หนุ่มนี่ทำอะไรฮะ เฮ้ยมึงทำอะไรเออเปล่าครับ ย่อง <laughs> เฮ้ยทำอะไรเออเปล่าครับผมผมแค่อยากจะเกาหลังแค่นั้นเองเฮ้ยจ้าแป๊บนี่ไง บูทำอะไรไม่ดูตามาตาเรือไป นี่เลยขัง ขังตาย ยังไงมีใครไม่อยู่เปล่า เฮ้ยเราจะผ่านด่านแล้ว <laughs> ผมคือหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่แข็งแกร่งที่สุดเอ้า